บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ครอบครัวและประชาชนกลุ่มเปราะบาง โดยจะมีการประชาสัมพันธ์รับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568
ก็ต้องเข้าไปกำหนดนโยบายภาครัฐว่ารัฐบาลจะ มีสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรกรณีที่ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกเกิดใหม่ขึ้นมา เกิดมาแล้ว ช่วงระหว่างแรกเกิด ถึง6 ขวบ รัฐบาลจะดูแลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอพม.มีใจในการทำงานเสียสละเพื่อสังคมดูแลกลุ่มเปราะบางแล้วก็ต้อง ฮิวใจกันด้วยต้องมีค่ากระตอบแทน ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ที่สังคมมีเยอะมากตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและสิ่งที่ผมอยากจะฮิวใจ ครอบครัวบริบาลอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสวัสดิการที่พวกเราจะเข้าถึงจะ ผลักดันให้เป็น บริบาล1 คนผู้สูงอายุ10 คนให้ได้
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและการสร้างสังคมคุณภาพกรมกิจการผู้สูงอายุได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุซึ่งเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสร้างระบบการดูแลคุ้มครอง ทางสังคมให้กับผู้สูงอายุในชุมชน โดยใช้กลไกของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิ ผู้สูงอายุในการปกป้องคุ้มครองพิทักษ์สิทธิช่วยเหลือดูแลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้ง5มิติได้แก่ มิติด้านสังคมมิติด้านสุขภาพมิติด้านเศรษฐกิจมิติด้านสภาพแวดล้อมและก็มิติทางด้านเทคโนโลยี โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการสร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ในการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ครอบครัวและประชาชนกลุ่มเปราะบางช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนและทำให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ และสร้างเศรษฐกิจในชุมชน ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุจะต้องเป็นคนในชุมชนที่ได้รับการยอมรับ ให้ทำหน้าที่ดุจลูกหลานของผู้สูงอายุในชุมชนด้วยจิตสาธารณะเสียสละอดทนพร้อมทั้งสละเวลาและกำลังในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชุมชน อย่างเต็มกำลังความสามารถและมีคุณสมบัติตามที่กำหนด โดยจะมีการประชาสัมพันธ์รับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมประชาชนหรือผู้ที่สนใจ สามารถสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัด และเข้ารับการอบรมในหลักสูตรผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในระยะเวลา 240 ชั่วโมง โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการทั้ง 11 แห่ง จะเป็นผู้ดำเนินการจัดอบรมในระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2568 และจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ผู้ดูแลผู้สูงอายุตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 69 เป็นต้นไปนะครับ
บริบาลหนึ่งท่าน เราดูแล กลุ่มเป้าหมาย100ใช่ไหมครับ100ผมว่า คุยกับท่านอธิบดีโชคคุยกับท่านเลขาธนกฤษว่า บริบาลหนึ่งคนรับผิดชอบเคส100คนนี้มันค่อนข้างจะ โอเวอร์โหลดเนาะงานมันค่อนข้างจะหนัก อาจจะ เริ่มยกร่างใหม่ปีงบประมาณปี 70 เราจะต้อง เพิ่มหลักสูตรในการอบรม บริบาลทั่วประเทศขึ้นมาใหม่ โดย บูรณาการร่วมกันกับมหาวิทยาลัยที่มี คณะนะครับที่เกี่ยวกับพยาบาลศาสตร์บริบาลศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ นะครับ ผมก็ฝาก ครอบครัวบริบาลที่อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็ที่ ออนไลน์อยู่ทั่วประเทศนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับผมให้นโยบายกับทางท่านปลัดท่านอธิบดีทุกท่านไปแล้วว่าการทำงานในยุคพม.ใกล้คนเนี่ยเราต้องใส่ใจ กับ คนทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ว่า แค่กรมกิจการผู้สูงอายุที่พี่โชคทำอยู่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ทุกเจนนะครับตั้งแต่แรกเกิด จน เข้าสู่วัยรุ่นตอนปลาย การพัฒนาประเทศ ที่สำคัญที่สุดนะครับผมว่ามันก็ต้องเริ่มที่การพัฒนาคน ถ้าคนของเราไม่พร้อม เราไปพัฒนาด้านอื่น มันก็ ไม่มีศักยภาพเท่าที่ควร ผมหารือกับผู้บริหารประเทศทุกครั้งนะครับที่มีโอกาส ได้นั่งคุยแบบใกล้ชิด อยากให้รัฐบาลนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของ การพัฒนาคน โดยเฉพาะภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านก็ เห็นด้วย ยิ่งทุกวันนี้ประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ เด็ก เกิดน้อยลง วัยรุ่นตอนปลายก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะ ออกแบบโครงสร้างประเทศไทยเราอย่างไรให้ มันสมดุลระหว่าง เด็กเกิดใหม่ และ ผู้สูงอายุ นั่นเป็นการบ้านที่พวกเราจะต้องคิดว่าเราจะรณรงค์ร่วมกับสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขอย่างไร นะครับ อย่างหลายๆประเทศที่เขาเพิ่มจำนวนประชากรเขาจะมีสวัสดิการแห่งรัฐ ไปเข้าไปช่วย หนึ่งกระตุ้น ให้มีการมีลูก ก็ต้องเข้าไปกำหนดนโยบายภาครัฐว่ารัฐบาลจะ มีสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรกรณีที่ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกเกิดใหม่ขึ้นมา เกิดมาแล้ว ช่วงระหว่างแรกเกิด ถึง6 ขวบ รัฐบาลจะดูแลอย่างไร นะครับ ภายใต้สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ครับทั่วโลกนะครับเศรษฐกิจย่ำแย่คนก็ไม่อยากมีลูก นะครับ เพราะว่าคลอดออกมาค่าใช้จ่ายก็ ไม่ในจะค่า แพมเพิร์สในจะค่าหยูกยาค่าดูแลเยอะแยะมากมาย คนก็ไม่อยากมีลูก หลายคนก็ กลายเป็น หนุ่มโสดสาวโสดซะส่วนใหญ่เพราะกลัวการจะมีครอบครัว นั่นเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจมันไม่มั่นคง นโยบายพม.ใกล้คนก็เราก็จะ เข้าไปเริ่มในที่เรื่องของการลดรายจ่ายในครัวเรือน แล้วก็เพิ่มรายได้ ถามว่ากรมกิจการผู้สูงอายุเราจะเพิ่มรายได้มิติไหน เราก็ต้องคัดแยกว่ากลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มแรก กลุ่มไหนที่สามารถ นำศักยภาพของพวกท่านมาหนึ่งอบรมบริบาลเพื่อที่เขาจะ ไปดูแลเพื่อนๆ กลุ่มวัยรุ่นตอนปลายด้วยกันเอง สอง ดูศักยภาพของท่านว่าท่านมีความสามารถด้านไหนเราเอาอาชีพไปให้ท่านเพื่อท่านจะได้เอาอาชีพเหล่านี้ไปขยายอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุ ยกตัวอย่างที่เรา MOU เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ทาง กระทรวงเราร่วมกับอีก3กระทรวงที่อยู่ภายใต้การกำกับของท่านธรรมนัส พรหมเผ่า เรา MOU ร่วมกับท้องที่ท้องถิ่น เพื่อที่จะให้ท้องถิ่นเขา1เขามีงบ2เขามีบุคลากร3เขาทำงานใกล้ชิด กับกลุ่มเปราะบางกับปัญหา ผมถึงจะให้เขาสะท้อนปัญหาจากท้องถิ่นมาเราอยู่ระดับกลางเราเอาปัญหานั้นนะมาเป็นตัวยกร่างแผนการพัฒนาคนเนี่ยครับ กรมหม่อนไหมก็มีหน้าที่มาแตะ กับกระทรวงเราในกรณีที่ ผู้สูงอายุ ไปทำกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ยังมี skill ในการเสริมทักษะ อาชีพก็ให้ท่าน ไปทำงานร่วมกับกรมหม่อนไหมนั่นก็คือกรมหม่อนไหมมีหน้าที่เอาพันธุ์หม่อนมาให้ผู้สูงอายุเลี้ยงมาปลูกใน ศูนย์แล้วก็ พอต้นหม่อนโต ก็เอาไหมพร้อมถาด มาให้ นะครับกิจกรรมอย่างเงี้ย หนึ่ง มันเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุท่านไม่เหงา มีเพื่อน มองมิติเศรษฐกิจ25วันไหมสร้างรังเก็บขายได้ ก็ไม่ต้องกังวลว่าขายที่ไหนเพราะกรมหม่อนไหมจะมารับซื้อที่ศูนย์เลย ก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุ ทุก25ทำกิจกรรมเสร็จ มีเงิน นึกออกไหมครับว่าลดรายจ่ายยังไงท่านก็มีเงินจากการขายรังไหมกลับไปบ้าน ดูแล ครอบครัว บ้านไหนที่ คุณพ่อคุณแม่ต้องออกไป หางานทำต่างถิ่นไปขายแรงงานต่างถิ่น นั่นถือว่าสภาพเศรษฐกิจมันย่ำแย่ก็ทิ้งลูกหลานไว้ให้ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคุณตาคุณยายเลี้ยง พอมอใกล้คุณก็ จะเดินในเรื่องของอาชีพนะครับดึงบุคคลเหล่านั้นสภาพเศรษฐกิจช่วงนี้มันแย่นะครับโอกาสที่จะถูกจ้างงานก็เยอะ ดึงเขากลับมาให้มีงานทำ ในชุมชนนั่นก็คือนโยบายบ้านกลางที่ผมพูดมาตลอด ดึงคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆกลับมาทำงานในใกล้บ้าน บูรณาการร่วมกับ กระทรวงแรงงานจัดหางาน บูรณาการร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ ส่งเสริมเขาแปรรูปทางด้านการเกษตรนะครับ ผมให้นโยบายกับทาง อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุพี่โชคว่าโรงเรียนร้างทั่วประเทศเนี่ยพี่โชค เขาไม่ได้เปิดการเรียนการสอนเรามาทำเป็นบ้านกลาง ลักษณะของศูนย์ร่วมสุข โดยบูรณาการร่วมกับท้องที่ท้องถิ่นและอีก3กระทรวงที่เรา MOU ร่วมกัน1นะครับ แก้ปัญหาเรื่องเด็ก เยาวชนที่ติดเกม ที่มีปัญหาครอบครัวออกไปคบเพื่อนข้างนอก โอกาสที่เขาจะเข้าไปสู่การค้ามนุษย์โอกาสที่เขาจะเข้าไปสู่วงจรของยาเสพติดมันก็เยอะ เราดึงเขาเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาทำกิจกรรมในนั้นภายใต้สภาเด็กและเยาวชนที่เรามีเครือข่ายทั่วประเทศ ให้น้องๆที่เป็นสภาเครือข่ายเด็กและเยาวชนเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันให้อาชีพเขาให้ทักษะ ทางด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีสร้างตลาดออนไลน์เพื่อที่จะเอาของผลิตภัณฑ์มวลรวมที่คุณพ่อคุณแม่เขาอบรมอาชีพในบ้านกลางเนี่ยมาขายออนไลน์ ผู้สูงอายุก็ไปทำกิจกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุโดยใช้โรงเรียนร้างและอาคารร้างมาปรับ สนามกีฬาก็ปรับ เป็นแปลงหม่อนมั่ง มีสถานการณ์ด้านกีฬาให้ผู้สูงอายุมีวูดบอลมีอะไรเงี้ยสภาพสังคมเราจะน่าอยู่ทุกเจนวัยสื่อสารกันง่ายขึ้นการแก้ปัญหาช่องว่างระหว่างวัยบ้านสองวัยนี่ก็จะเป็นรูปธรรมในนามของบ้านกลางที่จะเป็นศูนย์รวมสุข ผมก็ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ อาสาสมัคร พัฒนาสังคมนะครับในระดับจังหวัดนะครับพี่น้องอปมที่ เดินเข้ามาเป็นเครือข่าย นะครับสิ่งที่ผมอยากเห็นวันข้างหน้าก็คืออยากเอาพี่น้องอปมอาสาสมัครเราเข้ามาอบรมหลักสูตร บริบาล ที่ผมให้นโยบายกับทางท่านที่ปรึกษาและท่านเลขาไปว่า ต่อไปนี้4ภาคนะครับเราจะเป็น โมเดลของแต่ละภาคแต่ละบริบทของพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ เราจะมี ศูนย์ร่วมสุขที่เป็นบ้านกลางโดยใช้โรงเรียนร้าง เป็นชุมชนต้นแบบในการคิกออฟในเรื่องของ บริบาล ให้มัน Impact ทั่วประเทศ อย่างภาคอีสานเราอาจจะเริ่มจังหวัดหนึ่งที่เรามีนิคม มีศูนย์ของเราอยู่แล้วนะครับ มีหลายนิคมที่ภาคอีสานที่เราเดินในเรื่องของมันไหมก็ไปไกลแล้วเรื่องอาชีพทางการเกษตรก็ไปไกลแล้วเราจะหยิบขึ้นมาใหม่เอาศูนย์นั้นนะเป็นศูนย์ที่เป็นบ้านกลางที่จะอบรม หลักสูตรบริบาลโดยบูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัยแต่ละภาค เราสร้างคนของเราขึ้นมา ในนามของอปมในอปมเราต้องยอมรับในใจที่เขาเป็นอาสาสมัครนี่ สวัสดิการก็ไม่มีนะครับ เราทำด้วยใจกันจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้องอปมมีใจในการทำงานเสียสละเพื่อสังคมดูแลกลุ่มเปราะบางแล้วก็ต้อง ฮิวใจกันด้วยต้องมีค่าตอบแทน ช่องทางของการสร้างอาชีพสร้างค่าตอบแทนให้พี่น้องอปมนั่นก็คือเอามาอบรมหลักสูตรบริบาล เพื่อที่จะ ใช้ทักษะบริบาลนั้นไปดูแล ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ที่สังคมมีเยอะมากตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง หนึ่งนะครับ เพิ่มการดูแลให้ทั่วถึงสองลดงานของ บริบาลทุกวันนี้ที่หนักหน่วง และสิ่งที่ผมอยากจะฮิวใจครอบครัวบริบาลอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสวัสดิการที่พวกเราจะเข้าถึง เหมือนที่พี่น้องอสมเขามีประกันชีวิตมีสวัสดิการมีเบี้ยหลายอย่างมีเงินออมเงินสะสม ยิ่งผมมีเครือข่ายอปมตอนเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ตอนเป็นนายกอบจ.พะเยา ก็เครือข่ายอปมที่เป็นกรรมการเป็นคณะกรรมการเป็นเครือข่ายระดับประเทศทำงานร่วมกันมาตลอด ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเข้าใจบริบทของการทำงานใน กระทรวงพม.หลายมิติเพราะ ด้วยความที่เราเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนเราอยู่กับกลุ่มเปราะบางเราทำงานใกล้ชิดกับเคสนะครับ แต่ ด้วยศักยภาพทางด้านงบประมาณนะครับเลยทำให้ทางท้องถิ่น ยังดูแลกลุ่มเปราะบางได้ไม่ทั่วถึงงบประมาณที่เข้ามาพัฒนาคนมาดูแลเรื่องสวัสดิการของคนยังมีน้อย ตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีแล้วผมก็อยากจะยกร่างรูปแบบการทำงานใหม่ โดยใช้ MOU ที่เราทำร่วมกับท้องถิ่นนะครับช่วยกันยกร่าง และเดี๋ยวพอยกร่างระดับกระทรวงเราเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปเป็นพี่เลี้ยง ในระดับจังหวัดก็คือจะไปเป็นพี่เลี้ยงนายกอบจ.ทั่วประเทศนะครับ ในการ คิกออฟในเรื่องบริบาลแล้วก็ ฝากท่านประธานนะครับ ไปประชาสัมพันธ์เครือข่ายเราว่า เมื่อไหร่ที่มีการเปิดรับสมัครอบรมหลักสูตรบริบาลอยากให้เครือข่ายเรามาสมัครกันเยอะๆนะครับ ผมพยายามจะ เพิ่มบุคลากรทางด้านบริบาลเพื่อที่จะ กระจายนะครับกระจาย คนลงไปแก้ปัญหานะครับจาก บริบาลเรา1คน กับผู้สูงอายุ100คนผมจะ ผลักดันให้เป็น บริบาล1คนผู้สูงอายุ10คนให้ได้ ก็ขอโอกาสใช้ เวทีนี้นะครับเชิญชวน ทั้งพี่น้องอปม.ทั่วประเทศ พี่น้องบริบาลทั่วประเทศนะครับพี่น้องอาสาสมัครทั่วประเทศตลอดจนพี่น้องประชาชน น้องๆเยาวชนที่เรียนจบมัธยมทั้งตอนต้นตอนปลายเสร็จแล้ว ไม่รู้จะเดินไปทางไหนไม่รู้จะไปเรียนสาขาอะไรก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเหล่านั้นนะครับเข้ามาอบรมหลักสูตรบริบาลนะครับอย่างน้อย เราอบรมหลักสูตรครบจำนวนชั่วโมงที่หลักสูตรกำหนดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูแล เคสไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเตียงผู้สูงอายุ เราก็มีค่าตอบแทนมีรายได้มาจุนเจือเราครอบครัวเรา นะครับอนาคตข้างหน้านะครับถ้า เราสามารถเป็นประเทศต้นแบบได้เราก็สามารถส่งบุคลากรบริบาลเราเนี่ยไปดูแล กลุ่มเปราะบางต่างประเทศได้ นะครับ ภายใต้การผลักดันของรัฐบาล มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม เป็นผู้บริหารท้องถิ่นตอนเป็นนายกอบจ.การทำงานร่วมกับสสจ.ในการอบรมหลักสูตรนวดแผนไทยแล้วก็ส่งบุคลากรที่ผ่านการอบรมเรื่องนวดเนี่ยไปอยู่ร้านนวดไทยไปอยู่สปาที่ต่างประเทศแล้วเงินเหล่านั้นก็จะกลับมา พัฒนาบ้านเรา ผมก็เชื่อแน่ว่าถ้าเราทำกันจริงๆเป็นจังนะครับ บริการร่วมกับท้องที่ท้องถิ่นและก็มหาวิทยาลัย โดยการนำของพม.เราเนี่ยนะ วันข้างหน้าเราจะสร้างบุคลากรบริบาลที่ สามารถ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยส่งบุคคลเหล่านี้เข้าไปทำงาน บริบาลต่างประเทศได้ ที่เชียงใหม่ ที่เชียงราย แล้วก็ที่พะเยานะครับขอยกตัวอย่างมีกลุ่ม Early Retire ไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับ ต่างประเทศเขาจะมีสวัสดิการเขาเนี่ยถ้าเขา คนที่ทำงานให้เขาเนี่ย retire เขาจะมีเงินก้อนหนึ่ง ให้ไปหาประเทศที่3ที่มีสวัสดิการ ดูแลนะครับ ที่เชียงใหม่นี่เยอะมากเป็นหมู่บ้านเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์หมู่บ้านญี่ปุ่น รัฐบาลเขาก็จะให้เงิน มาอยู่ประเทศที่3ถ้าเราทำท่านลองนึกภาพตามผมนะถ้าเราทำในเรื่องของการ kick off บริบาลให้เป็นรูปธรรมวันข้างหน้าบุคลากรที่ผ่านหลักสูตรบริบาลของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในบ้านหมู่บ้าน อยู่ในศูนย์อยู่ใน day care แต่ละที่แต่ละที่ นี่เราก็เป็นการสร้างอาชีพแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต้องขอขอบคุณกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับและผู้บริหารทุกท่าน ที่ เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับผมในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวง ก็จะใช้ ประสบการณ์ใช้ connection นะครับใช้ความรู้ความสามารถทำงานร่วมกับทุกท่านในการยกร่าง แผนการพัฒนาบุคลากรเราในเรื่องของมิติบริบาลนะครับ